ไหนอะมาริโอ
มาริโอ ไปยืนในร่มก่อนมาครูไปดูไปยืนในร่มก่อน
มาริโอมาริโอลูกอยู่ไหนอะ
เขาไปยืนในร่มโอ๊ยทำไมทุกคนจะเจอมาริโอที่ตื่นเต้นกว่าเจอครูอ่ะ
ขอเป็นมาริโอคน
กันเลย
ลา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 
เนี่ยก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วไงก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วไง
รอบแดดมาริโอตกแดด
ไป ยืนในร่มไม่งั้นให้วิดพื้นนะ
โอ้ฝรั่งฝรั่งหล่อมากเลยวันนี้
คนเรา
มาแล้ว เปล่าเกาหลีเกาหลีก็ดู street ล้านนาดีนะ
ค่ะ
ล้านนามันไม่ได้ใส่กำไรข้อมือไม่ล้านนาละ
ทั้งสองคนเลยนะคะ น้องเมย์ ค่ะ เป็นคน อินโดนีเซียเมย์ nice to meet you. Okay, let's go let's go. ข้างในเลยใช่ไหม โอเคค่ะ Let's go. มาเร็วมาแล้ว เอ้ยสวัสดีไปอยู่ข้างในพลาซ่ากันดีกว่าร้อนเชิญค่ะ Let's go. โอ้ยจะ
มาริโอ
สวยมากอ่ะ
มาริโองงอะไรอะเกิดอะไรขึ้นไปข้างในพาริโอมาริโอมาริโอ Is he nervous? He's nervous. หอมจังเลย
มาริโอ
หอม ไปข้างในไหมคะป่ะไปข้างในดีกว่าพามาริโอข้างใน
มาริโอสวยเนี่ยอยากได้หมาใหญ่ๆแต่ไม่มีปัญญาเก็บ
มาไปข้างในโหร้อน
เดี๋ยวเราจะดูแลมาริโอเองไม่ต้องห่วง
อ๋อ
เรียกว่าหมาเหรอคะ
อ้าว
เดี๋ยวจะเห็นนัตตี้เช็ดฉี่มาริโอนะคะเป็นถัง
เดี๋ยวคุณจะรู้สึกแสบตา
เออรู้สึกจริงมันมีออนใช่ไหม
โอ้มาริโอ
หมายังกลัวพวกหนูหนูเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันเฉาได้เลย
มาริโอนี่จะโอ๊ยมาริโอนี่จะอยู่กับเราตลอดนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก่อนเด็กๆทุกคนสวัสดีคนดูแลมาริโอชื่อ ชื่อเมย์ชื่อเมย์กับ
อาริฟครับผม
อาริฟครับมาจากอินโดนีเซียนะคะภาษาไทยได้นิดหน่อยภาษาอังกฤษก็ได้นิดหน่อยนะคะ แต่ เมย์นี่เขาจะอยู่อยู่ตลอดใช่ไหม
นี่ค่ะคอยดูแล
คอยดูแล มาริโอนี่
มาริโอกลัว
มาริโออยู่ยี่สิบสี่ป่ะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดีกว่าเพราะว่ามันร้อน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 มาก
หรือมันเหนื่อย
เออเรียกไงใครให้ข้าวยังไงจ๊ะ
ก็คือตอนเย็นเอ้ยตอนเช้าเนี่ยหนูต้องให้เจ็ดโมงก็
ให้เจ็ดโมง
ให้เอง
ให้เอง
แล้วแต่ตอนเย็นน้องๆประมาณห้าโมง
ห้าโมงน้องๆต้องให้
เลทกว่า นั้น
จะเดินทางยังไงน้องๆไม่มีนาฬิกา เออ ตอนอาน้องๆกินข้าวก็อย่าลืมให้ข้าวหมานะ อย่าลืมตัวเองนะอย่าไปแต่งตัวจนหมาแบบว่าแห้งนะ
เอาเข้าไปในบ้านได้หรอ
เข้าไปในบ้านได้ไหมได้ค่ะ ได้ไหม
ต้องถามเจ้าหน้าที่น่าจะได้
ได้หรือได้หรือไม่ได้เดี๋ยวถามให้อีกทีนึงนะคะแต่จะรู้น้องเขาสั่นมาก
หมามันตกใจอ่ะลูก
แล้ว อายุเท่าไหร่
หนึ่งปีสี่เดือน
หนึ่งปีสี่เดือน
ค่ะ
แล้วน้องมาริโอกินอะไรคะ
ก็กินอาหารสมาร์ทค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยดูแบบไม่ดุเลยอ่ะ
อ๋อไม่ดูค่ะ
ครูดุกว่าหมาใช่ไหมอ๋อ พูดไม่ออกเลยตัวเล็กพูดไม่ออก แล้วใครอาบน้ำให้น้องมาริโอคะ
ก็
ประมาณ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์ละครั้ง เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่น่า
แล้วมาริโอชอบว่ายน้ำไหม
จบครับผม
มาริโอชอบว่ายน้ำนะคะเด็กๆคนไหนจะไปว่ายก็เอามาริโอไปว่ายดูว่ายได้ปะ
ใจเย็น
อุ้ยเหมือนหมีเลยเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะเท้ามันอ่ะ
แล้วแล้วขอเขาถามว่ามาริโอขับถ่ายยังไงเอ่ย
ก็คือ ก่อนทานอาหารนะคะ
จะถ่ายก่อนทานอาหารจะเป็นรูทีนเลยป่ะคะ
หลังก็ได้
หลังก็ได้ แล้วเราต้องพาเขาเดิน
ใช่เดินแล้วเขาจะหาที่
แล้วเราต้องเก็บจานไหมคะ
เก็บค่ะ
ได้ค่ะได้ยินไหมคะอย่าทิ้งไว้นะคะเผื่อใครมาวิ่งตอนเช้านี่มันไม่งามนะคะเหยียบ
หนูคงจะต้องตื่นเช้าทุกวันแล้วค่ะ
จริงเหรอ
จะพาเข้าห้องน้ำ
เออ
ที่ตื่นคนแรกกับคนเลย จะคอยดู นี่ทำไมหน้าดูแบบ เศร้าๆหงอยๆมาก
นี่ไงเวลาหนูเห็นหน้ากลัวหน้าหนูเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมมันมันมีกำลังใจไหมล่ะ
เอ้ยตื่นแล้ว
กินแล้วเป็นคนที่เล่นหมาที่เล่น
เล่นค่ะแต่ว่าวันนี้คือเขาตื่นสถาน
My friend นี่คือมาริโอ ใช่ป่ะคะ
อะไรนะคะ
ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยก็ยังดี โกลเด้นใช่ไหมคะ งดงาม
มาริโออาบน้ำอาทิตย์ละครั้งเองเหรอ จริงเหรออาทิตย์ละครั้งพอ
ครับผม
เหรอ
โอ้ยเหม็นหรือไม่เหม็น ก็น่ารัก
ต้องแปรงฟันปะคะ ทุกวันปะ
แปลไงคะ
ไม่ต้อง
มาริโอไม่แปรง
อาทิตย์หนึ่งครับผม
อร่อยอร่อย
บอกเป็นไรครับผม
นี่กินใครอ่ะกินหนูแล้วกิน
หลับ หลับแล้ว
อ่าล้มค่ะตอนเต้นนะคะเวลาไม่ล้มเป็นอย่างเงี้ยค่ะ โอเค พี่มอบเพื่อนให้แล้วนะคะครูขออนุญาตไปก่อนนะคะ อย่าเล่นกับหมาจนเพลินนะเก้าโมงเช้านะทุกวันนะคะ เจอกันโชคดีนะคะ เจอกัน
น้าเรียนอยู่นี่แหละ